สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะมีการอัปเดตให้กับคุณทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับมีกระแสข่าวเข้ามานะครับเป็นข่าวที่ดีมากๆครับผู้จัดการจินตหรามอบค่าขนมให้ลุงพลก้อนโตเลยครับเรียกได้ว่ากระแสเต่างอยนะครับกลับมา fever อีกครั้งหนึ่งเมื่อนำกลับมาทำ เอ็ม วี ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชั่นจินตหราปะทะลุงพลนะครับเรียกได้ว่ามาแรงแซงทุกโค้งนะครับนาทีนี้ก็ต้องยกให้ลุงพล วี เอส จินตหรานะครับเท่านั้นนาทีนี้นะครับแถมมาด้วยนักข่าวช่องอัมรินทร์สามสิบสี่หน้าตาดีๆนะครับขวัญใจกกอกมายกแก๊งเลยนะครับทีมงานคุณภาพจินตหราไม่รอช้าดังแล้วมันต้องดังอีกนะครับเอาใจแฟนคลับเรียกร้อง เอ็ม วี คู่นะครับทีมงานเลยจัดมาให้แบบฟ้าแลบเลยนะครับไปชิมรางพลางๆก่อนฮ่าฮ่าฮ่ายอดก็เลยพุ่งกระฉูดนะครับหยุดไม่อยู่แล้วลูกพี่นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับมีสายรายงานมาจากแฟนพันธ์แท้นะครับตัวยงของลุงพลป้าแต๋นผู้จัดการของคุณจินตหรานะครับได้มอบเงินค่าขนมให้ลุงพลมากถึง หนึ่งแสน บาทนะครับก็โอเคอยู่นะนะครับทุกคนนะครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นะครับถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีแฟนคลับลุงพลนะครับและประชาชนจากโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความยินดีกับสิ่งนี้นะครับเป็นจำนวนมากลองมาฟังกันเลยนะครับคนแรกบอกว่า โหสุดยอดเลยน้องจินนี่แหละคนดีของสังคมไม่เกาะกระแสลุงไม่เอารัดเอาเปรียบคนต่อมาว่าดีใจด้วยเนอะเจ้าขอให้เธอทั้งสองคนเป็นคนดีของสังคมตลอดไปนะจ๊ะรักนะคะ คนลำพูนเจ้า เอฟ ซี ตัวจริงจ้าคนต่อมาว่าขอบคุณคุณจินตหราและทีมงานมากๆนะคะที่ช่วยเปิดโอกาสให้ลุงพล มีงานและมีเงินค่ะคนต่อมาว่าเยี่ยมเลยค่ะดูแลกันและกันถ้าได้ตามยอดวิวอีกตามจริงก็จะเลิศนะคะคุณจิน คนต่อมาว่ายินดีด้วยนะคะขอบคุณพี่จินตหราและ เอฟ ซี ลุงพลที่ร้องและปกป้องสิทธิ์ให้กับลุงพล ทั้งที่ลุงไม่คิดไม่เคยร้องขอ คนต่อมาว่ามันต้องแบ่งกันบ้างแล้วล่ะ อยู่ข้างคุณตลอดนะคะคุณลุงพลคนต่อมาว่าลุงพลไม่ต้องไปฟ้องร้องอะไรกับ คนพวกนั้นละปล่อยให้เขารับกรรมที่สร้างไว้นะลุงลุงพลป้าแต๋น เดินหน้าทำความดีไม่ต้องเสียเวลากับคนพวกนั้นเลยคนต่อมาว่ายินดีด้วยจ้าขอบคุณคุณจินตหราด้วยนะจ๊ะน้ำใจงามถึงได้อยู่วงการมานานคนดีก็อย่างนี้แหละคนต่อมาว่าค่าขนมนี้สรรพากรไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บเพราะจินตหราไม่ใช่นายจ้างเงินนี้จินตหราให้ด้วยความรักและความศรัทธาและจินตหราเขาก็เสียภาษีเงินได้ของเขามาแล้วถ้าเก็บอีกก็ถือว่าสรรพากรนั้นเก็บภาษีซ้ำซ้อนแต่ไม่แน่นะกฎหมายไทยมีช่องโหว่คนธรรมาว่ายินดีด้วยนะคะนกน้อยเริ่มทำรังเนาะลุง ค่อยๆเดินอย่างมั่นคงจ้าขอให้รักษาความดีไว้ตลอดไปค่ะคนมาว่า เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพลคุณจินกันเยอะๆนะคะคนมาว่า ก็บอกแล้วพวกที่ด่าจินตลาเรื่องค่าขนมกระดูกกันคนละเบอร์นะกับเจนนี่แสนหนึ่งนะ ต่างกันไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่ายินดีกับลุงพลด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความชื่นชมนะครับและคำยินดีนะครับจาก เอฟ ซี แฟนคลับลุงพลทุกท่านนะครับที่ได้มอบคำชื่นชมให้กับ ศิลปินหน้าใหม่นะครับอย่างลุงพลและศิลปินระดับตำนานอย่างคุณจินตลาพูลลาภยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณฟังนะครับในทุกๆวันเลยครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ข่าวความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับ สุดฟินลุงพลเต้นสุดเหวี่ยงลง เอ็ม วี เต่างอยไอซ์ร่วมแดนซ์อึ้ง YouTube ดังเปรี้ยง ทีมข่าวนะครับเดินทางมาพร้อมกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับลุงของน้องชมพู่เดินทางมาที่พญาเต่างอยเพื่อถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอยนำไปตัดต่อคู่กับจินตลาพูนลาภ โดยชุดนะครับชุดของลุงพลเล่นคอนเสิร์ตปะทะจินตลานะครับจะเป็นเสื้อผ้าครามกางเกงยีนรองเท้าหนังหุ้มข้อนะครับสีน้ำตาลโดยมีการถ่าย เอ็ม วี นะครับสองสถานที่ดังต่อไปนี้หนึ่งคือ หน้าองค์พญาเต่างอยและสองร้านอาหารแห่งหนึ่งในเต่างอยนะครับลุงพลแต่งตัวชุดที่จะสวมขึ้นจริงนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนหกสามโดยสวมเสื้อผ้าครามนะครับกางเกงยีนและรองเท้าหนังหุ้มข้อนะครับ ลุงพลนั้นเริ่มถ่ายที่แรกนะครับเป็นการถ่ายเดี่ยวนะครับโดยลุงพลมีการนำ ดอกดาวเรืองนะครับกราบสักการะพญาเต่างอยนะครับก่อนเริ่มการถ่ายที่หน้าพญาเต่างอยทันทีนะครับ มีการโยกตัวบ้างเล็กน้อยนะครับท่าทีค่อนข้างเขินอายเพราะมีคนที่มาสักการะพญาเต่างอยคอยถ่ายคลิปจำนวนมาก หลังจากนั้นครับลุงพลได้ย้ายสถานที่มาที่ร้านอาหารซึ่งเป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับสถานที่แห่งนี้นะครับพี่จินตลาขอให้ทีมข่าวนะครับโดยมีผู้สื่อข่าวและช่างภาพ เข้าร่วมเฟรมด้วยนะครับในการถ่ายทำครั้งนี้ด้วยครับ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับลุงพลโดยมีทีมประสานงานของจินตลาเข้าร่วมการถ่ายครั้งนี้ด้วยครับ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับลุงของน้องชมพู่นั้นเปิดเผย หลังการถ่ายทำว่าระบุว่าวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส ร้องเพลงคู่กับพี่จินตหราที่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตนมีโอกาสถ่าย เอ็ม วี แบบนี้ ซึ่งครั้งก่อนที่ไปห้องอัดก็เป็นครั้งแรกในการ อัดเสียงในชีวิตเหมือนกัน ส่วนตัวภูมิใจในสิ่งที่ตนเองและครอบครัวได้รับ คนให้กำลังใจก็ขอให้ติดตามตนตื่นเต้นทุกครั้งและยอมรับว่าครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะถือเป็นการแสดงกลางแจ้งที่มีคนให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดจึงรู้สึกตื่นเต้นที่สุดคือที่พญาเต่างอยเพราะวันนี้คนมาให้กำลังใจเยอะตนก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาให้กำลังใจเยอะแบบนี้รวมทั้งมี คนสนใจมาตั้งกล้องถ่ายเพราะตนนั้นเคยมาที่พญาเต่างอยถือว่ามาบ่อยซึ่งครั้งนี้ต่างจาก ครั้งอื่นๆคือมีคนรู้จักมีคนมาให้กำลังใจเยอะนะครับซึ่งสถานที่นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือที่หน้าพญาเต่างอยนะครับการแสดงนั้นจะเป็นการเต้นประกอบเพลงนะครับ ยกมือขึ้นฟ้อนรำนะครับลิปซิงค์เพลงครับ ส่วนสถานที่ต่อมานะครับจะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับก็คือร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับการแสดงนั้นจะเป็นเต้นประกอบเพลงนะครับพร้อมกับน้องไอซ์สารวัตรนะครับ ยกมือขึ้นฟ้อนรำนะครับ และการลิปซิงค์เพลงนะครับ ทั้งนี้นะครับตอนที่ไปเต้นไปร้องนะครับ เต้นไปร้องไปก็คิดอยากจะสื่อความหมายออกมา ให้ดีที่สุดนะครับแต่ด้วยตนไม่เคยมีประสบการณ์เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะมีจุดบกพร่องบ้างนะครับตนไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะครับตนมาด้วยใจมาทำในสิ่งที่พี่จินตหรา ได้ทำเพลงเต่างอยให้คนรู้จักทั้งประเทศมาแล้ว ให้ดีที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตนอยากจะบอกพี่จินตหรา คนเต่างอยนะครับคนสกลคนอีสานจะเป็นกำลังใจให้กับพี่จินตหราตลอดนะครับตนก็พร้อมที่จะขึ้นเวทีกับพี่จินตหราแล้วนะครับตนถือว่าครั้งนี้เป็นโอกาสและจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนชุดที่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้หรูหราอะไร ด้านคลิปแรกของลุงพลนะครับลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ชื่อคลิปขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มีให้ผมตลอดมานะครับ ข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมียอดวิวมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนคลิปของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับชื่อคลิปว่าลุงพลซ้อมร้องเพลงความจริงในใจจากเพชรสหรัฐนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับมียอดวิว สามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม ครั้งนะครับ ด้านคลิปของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ชื่อคลิปว่าลุงพลกินข้าวเช้าป้าแต๋นถ่ายนะครับ ข้อมูลนะครับมี ยอดวิวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเก้า ครั้งนะครับ คลิปของช่องลุงพลนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับชื่อคลิปว่าลุงพลป้าแต๋นพาชมบ้านนะครับ ยอดวิวที่ประมาณ ห้าแสน ครั้งนะครับจากนั้นนะครับป้าแต๋นก็ได้ขอให้อาจารย์กฤษณะร้องเพลงอีกรอบนะครับโดย ลุงพลนั่งฮัมเพลงไปด้วยนะครับเพื่อจะอัปโหลดลง YouTube ส่วนตัวนะครับโดย ป้าแต๋นนะครับเป็นคนถ่ายป้าแต๋นเริ่มบอกว่า ตนมาถ่าย ลุงพลซ้อมร้องเพลงนะครับจากนั้นป้าแต๋นก็ถ่ายจนจบเพลงนะครับซึ่ง ลุงพลนะครับมีการทิ้งท้ายขอให้ติดตามเพลงนี้อีกไม่นานนะครับเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่รู้สึกแล้วอยากฟังนะครับขอให้รักลุงพลน้อยๆแต่ให้รักลุงพลนานๆนะครับและมี mini heart นะครับจากนั้นป้าแต๋นได้นำคลิปดังกล่าว ลง YouTube ส่วนตัวนะครับชื่อว่าลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับโดยเขียนข้อความว่าเพลง fc ลุงพล แฮชแท็ก ป้าแต๋นถ่ายนะครับโดยมี ทีมข่าวนะครับนั่งประกบข้างๆนะครับเพื่อแนะนำการลงคลิปครับ โดยป้าแต๋นและลุงพลนะครับเปิดเผยนะครับปกติป้าแต๋นจะเป็นคนถ่ายคลิปนะครับโดยจะถ่ายช่วงที่ไม่ค่อยมีคนนะครับโดยจะใช้เวลาว่างนะครับบางทีป้าแต๋นก็จะแอบถ่าย อย่างคลิปจะกินข้าวนะครับลุงพล ให้ตนนั้นไปหาข้าวตนจึงไปทำไข่ดาวนะครับปลาร้าแจ่วบองนะครับก็มาถ่ายเลยนะครับส่วนคลิปต่างๆส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอะไรนะครับแค่ถ่ายอิริยาบถต่างๆส่วนใหญ่คลิปที่คิด จะไม่ได้ลงนะครับส่วนคลิปที่ลงจะไม่ค่อยได้คิดนะครับ ตนตั้งใจจะทำคลิป หลังจากที่ตนได้รับสิ่งดีๆนะครับจะได้ถ่ายคลิปวิดีโอกิจวัตรประจำวัน ให้ให้ได้เห็นว่าตนนั้นยังเหมือนเดิมตนไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับตนยังลงคลิปวิดีโอเองไม่เป็นนะครับส่วนใหญ่ต้องปรึกษาทีมข่าวอัมรินทร์ทีวีนะครับในการลงคลิปวิดีโอก่อนตนก็พยายามจำนะครับโดยช่อง คลิปช่องนี้นะครับส่วนใหญ่ป้าแต๋นจะเป็นคนดูแลนะครับสิ่งหลักๆคือช่องนี้เพื่อให้มีคนที่มาให้กำลังใจตนนะครับได้ดูชีวิตความเป็นอยู่อีกอย่างนะครับคือ ตนนั้นอยาก ให้เป็นคลิปแห่งความทรงจำนะครับเพราะ หลังจากนี้เรื่องราวต่างๆก็จะเงียบลงนะครับแต่คลิปตรงนี้นะครับจะเป็นความทรงจำที่ทำให้ตนนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเคยเกิดเรื่องแบบนี้โดยปกตินะครับที่บ้านลุงพลจะมียูทูบเบอร์นะครับเดินทางมาถ่ายเป็นจำนวนมากนะครับบางวันมาหลายช่องนะครับทำให้ส่วนหนึ่งก็ทำให้เปิดช่อง YouTube ดังกล่าวนะครับ และนี่นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับและป้าแต๋นฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแฟนคลับทุกท่าน